โอเคครับโอกาสสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่ผมจักรพรรดิแห่งสายฝนนะครับ วันนี้อยู่ในเกม อาร์ วี กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Nakroth นะครับ โอเคนะครับ ผมขอเปิดเพลงลงสักครู่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาแล้วครับ ครู่นะครับ Nakroth เล่นในโหมดธรรมดาเนาะ ไป นะครับ Nakroth เล่นในโหมดธรรมดาเนาะ สักครู่นะครับ โอเค กดเลย มาแล้วครับ Nakroth เล่นในโหมดธรรมดาเนาะ ไป Nakroth ครับ โอ้ไม่ มันมีคนมาแย่งป่าผม โอ้ไม่นะ เกมนี้ผมต้องเล่นป่าอีก สวยครับผม โอเค ผม Nakroth ป่าเนาะ แบบว่าทีแบบว่าทีแรกผมนึกว่าเขาจะไม่เปลี่ยนซะแล้วนะครับ อันนี้ผมใช้เป็น skin ของไอ้อันนี้เลยนะ skin ใหม่ของ Nakroth นะครับ จริงๆมันก็ไม่ใหม่หรอก มันออกมานาน ค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับ แต่ นี่นะครับ ผมได้ป้ายประกาศมาด้วยครับ เฟี้ยวฮะ ป้ายประกาศ เกมนี้เรามีอาญานะฮะ ไม่ต้องห่วงครับ เรามีอาญาเนาะ ไป ครับ เดี๋ยวไปดูในเกมกันนะครับ ว่า line up จะเป็นยังไงนะครับ ไปดูหน้าตอน loading ตัวละครนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Nakroth เซฟิล่า นะครับ แล้วก็จะเป็น ทางด้านของอาญา แล้วก็ลิเลียนา แล้วก็ ฮายาเตะ ฝั่งเขาก็จะมี แก๊ก มีอเลน มีเพน มียอน แล้วก็จะมีทางด้านของคิกซี่มาครับ คิกซี่ด้วยนะ ถ้าเกมเอ่อนี่ผมเล่นหลุดๆหน่อยก็ ขอโทษขออภัย เมน Nakroth ทุกท่านด้วยนะครับ อืม นะ พอดีว่า นั่นนะฮะ เท่านั้นแหละ นะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ในเกม อาร์ วี นะครับ โอเคนะครับ นี่ โอเคนะครับ ผมจะขึ้นไปดาบฟาร์ม ลิเลน่าโดนตอดนะครับ ผมจะฟาร์มไปก่อนนะครับ เราจะเก่งช่วงกลางเลทนะฮะ คิกซี่ โดนตอดนะครับ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ อย่างแรกที่สำคัญเลยก็ของนาเขาก็คือฟาร์มหาตังค์นะครับมาแบก นะครับ เราเรียกเก็บได้นะครับ โอเคนะครับ ยามศึกเรารบ ยามสงบเราฟาร์มนะครับ ย้อนมานะครับ มีแก๊กด้วยนะ รอดครับ จะตายแล้วนะครับ น่ะ ลิเลน่าโป๊กสวยนะ ผมโป๊กสองครับ ผมตาย ได้นะครับ ไฮเตะได้นะ ผมยังไม่มีของเลยนะครับ แล้วก็จะขึ้นเป็นโซลิเวอร์ก่อนนะครับ หรือดาบฟาร์มนะ โดนเพน เพนเขาสามารถเก็บได้หมดเลย โอ้โห double kill นะ เราเสียไปสองนะ เราได้กลับมา หนึ่งไม่คุ้มนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับจังหวะนี้ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ อาญาอยู่กับลอเรียวนะฮะ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ Nakroth ไม่มีอะไรมากครับ หาเงิน หาเงินอย่างเดียวครับ Nakroth ยามศึกเรารบ ยามสงบเราฟาร์มครับ ดูเหมือนว่าทีมเราจะแตกหมดแล้ว เหลือแค่เราเลี้ยวตัวเดียวนะครับ ต่อนิดนึงครับ ต่อนิดนึงครับ แล้วก็เดินออก แล้วก็ตีป้อม แล้วก็เดินออก คิซี่ เกมที่เล่นชิวๆเขาไม่มีอะไรมาก ไม่ซีเรียสนะ เอาได้นะนะ ได้ได้สวยครับ สวยครับ frame rate ผมอาจจะ drop ๆหน่อยนะครับ เปิด ulti ให้ skill หนึ่งรีมานะครับ โอเค ผมเอา dark ได้นะ พี่น่าจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะ ผมใส่รูนดูดเลือดนะครับ เล่นรูนดูดเลือดนะ ดีสุด คุ้มที่สุดแล้วครับ โอเค รูดูดเลือดนะ โอ้ my god แดนนะ แดนเข้าบ้าน เอาที่ป้อมเขาแต่ว่ายอนมานะครับ ซิกแซกครับ นาคอซิกแซกครับผม เวลตอนนี้ผมเวลเจ็ดแล้ว ครับ เซตของที่ผมจะออกก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็ไปกอดูอีกนะครับ Nakroth เกมนี้ต้องรวยเนาะ แทงครับ แทงก็อยู่ ได้นะนะ สวยครับ เกมนี้ผมอาจจะตายบ่อยหน่อยนะครับ ศูนย์สอง เก้าต่อสิบเอ็ด สกอร์ ป่าเราเขาแบบ ผมไปป่า ได้ ได้ครับ เกมนี้ผมจะไม่พูดนะครับ ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะ เก็บเพนฮะ เพนเป็นตัวที่น่ารำคาญ ได้นะเพนอะ สวยครับผม ออกเป็นเจาะเกาะนะครับ แดนออกครับ หนึ่งต่อสิบสี่ สิบหกต่อสิบสี่นะ ถ้าเราไปตายก็ เรียบร้อยครับ เกิด นะครับ เกิดกัน ครบหมดแล้วนะครับ เอ่อ เราเรียกครับ เราเรียกเข้าไปเปิดก่อนได้ อุ๊ย โดนดูดครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ได้นะฮะนะครับ แดนนะครับ ค่อนข้างที่จะ สกอร์ค่อนข้างที่จะ สิบหกต่อสิบเจ็ด งัด ได้ โบกสองครับ เราเรียกแดนไอ้ลิลิเลียนาแดนได้นะ แต่ว่า ผมชอบสับสนระหว่างเราเรียกกับลิเลียนา นะฮะ ก็ผมเกิดได้นะครับ สกอร์ก็สิบเจ็ดต่อสิบเก้านะ สักครู่นะครับ ไม่ได้เซ็นเซอร์นะฮะ ย้อนเก็บนะครับ ให้ย้อนกับเพนค่อนข้างที่จะเกิดเลย เงินตามนะ ดับคีย์ครับ ถึงเป็นยังไงคลิปนี้ก็จะลงอยู่ดีนะครับ ยอนเขาอยากเอาเรามากเลย นะครับ แต่ครับลิเลน่าเก็บยอนได้ เกมนี้เราไม่เน้นที่จะชนะนะครับ แต่ถ้าชนะก็ดีไปอีกแบบ นะฮะ วางเพนนะครับ แค่นั้นนะ เพนไปล่างแล้วนะครับ ตายนะครับ ล่างได้นะน่ะล่างได้อาเลนด้วย อาเลนหลุด อือหือเขาแกล้งหลุด อย่างนี้ผม ตัวนบไว้นะครับทุกคน ผมว่ายังไงทุกคนก็เคยเป็นนะครับ สักครู่นะครับ มีคนในทีม เอ เอฟ เค นะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นไม่ใช่ผมแน่ๆ ถึงเป็นยังไงคลิปนี้ก็จะลงนะครับ ยามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ เราไปดูที่ป่า มังกรยังไม่เอานะครับ มังกรยังไม่ได้เอาไป ตีกลางครับ เอาป้อมกลางออกครับ กระตุก ได้นะครับ รอดับคีนะฮะ หกสี่หนึ่งนะครับ ถือว่าสกอร์เกมนี้ไม่แย่นะ แต่ว่าเราจะกำลังจะแพ้เพราะทีม เอ เอฟ เค ออกไปคนนึงนะ เคลียร์บนครับ อืม จะตายจะตายหมดแล้ว damage ที่ผมทำโคตรเยอะ แต่เกมนี้แพ้เพราะมีคน เอ เอฟ เค ออกไปคนหนึ่ง ถึงเป็นยังไงผมก็จะลงนะครับคลิปนี้นะครับ นะครับ อืมนะครับ อู้จะตายหมดแล้วเลือดแค่นั้นเดี๋ยวไปทำไมครับ แล้วเขาไม่จบไงเขาไม่จบ เขามีแทงครับ โอ้ my god เก็บสอง โอ้โหโคตรโคตรแรง โคตรนานนะฮะแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ไปดู dark ด้วย เอา dark ไม่ทัน สวยครับ ตีกลาง ตีกลางได้อีกป้อมหนึ่งไหมลองเพนครับ ลองเพนนะครับ อืม ไม่กล้าเข้า เพราะว่ามันมีแก๊กจะตายแล้ว ย้อนปรับใหม่ค่อนข้างที่จะแรงมากนะครับโอ้ my god ย้อนเกิด เราเกมนี้ก็แพ้ไปตามระเบียบ มีคน เอ เอฟ เค หนึ่งคนนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ